สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้นะคะ บำรุงทางใบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แนนฉีด บี ที นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะมาบำรุงผักของแนนสวยๆนะคะ โดยการใช้น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ แนนหมัก ขี้วัวนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหมักเศษอาหารนะคะ ที่แนนทำนะคะ ไว้ปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็ผสมขี้วัวนะคะ ด้วยกับ อี เอ็ม นะคะสำหรับใครที่อยากทำน้ำหมักง่ายๆนะคะ ใช้ อี เอ็ม ในการหมักนะคะ ปุ๋ยชีวภาพของเราจะเป็นไวมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบำรุงต้นเคลทางดินนะคะ ถ้าใครอยากปลูกผักออร์แกนิกนี่ก็ต้องใช้น้ำหมักนะคะ แล้วก็หมักปุ๋ยใช้เองแบบง่ายๆค่ะ ตัวนี้นะคะ แนนจะใส่ ในผสมน้ำทีละสิบลิตรนะคะ ง่ายๆเลย ในน้ำสิบลิตรนะคะ แนนจะใส่ น้ำหมักชีวภาพไปหนึ่งแก้วเลยนะคะ แก้วตัวนี้เป็นแก้ว แก้วน้ำ แก้วกาแฟอเมซอนนะคะ ความจุประมาณสองร้อยห้าสิบนะคะ หรือไม่ก็ห้าร้อย มิลลิลิตร แนนไม่มั่นใจ เท่านี้ค่ะ แนนกะเอานะคะ แนนไม่ได้วัดปริมาตรตายตัวนะคะ ถ้าปกติแนนแนนเทลงไปเลยนะ นี่แนนทำให้เพื่อนๆดู แนนก็เลยจะตวงให้ดูนะคะ ว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ น้ำสวยมากนะคะ เป็นน้ำหมัก อี เอ็ม ค่ะ นี่สีแดงๆที่แนนเคยทำไว้ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในน้ำสิบลิตรนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาผสมเสร็จแล้วก็จะได้สีของน้ำประมาณนี้นะคะ ไม่เข้มมากนะคะ เนี่ยสีของน้ำประมาณนี้ที่สำคัญเลย ในน้ำตัวนี้จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะคะ เขาก็จะช่วยปรับสภาพของดินด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ สีแบบนี้สีสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเติมแบคทีเรียสังเคราะห์แสงค่ะ ตัวนี้นะคะ พระเอกของเราเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตตัวที่สองนะคะ ที่เราจะเติมลงไปในน้ำนะคะ นี่สีสวยมากเลย อันนี้ใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ อย่าใช้เยอะนะคะ ครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ สีสวยมากนะคะ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงค่ะ เติมลงไปเลย แนนทำไว้เยอะนะคะ แนนลดทีละเยอะด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ก็สามารถหมักได้เองนะคะ โดยใช้ อี เอ็ม หมักกับขี้วัวค่ะ ง่ายๆนะคะ หมักไว้สิบ ถึงสิบห้าวันนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ขี้วัวเราจะไม่เหม็นเลยนะคะ ก็เป็นกลิ่นของอ่าน้ำหมักนะคะ เนี่ยค่ะ สีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวแนนก็จะตักลดราดทั้งหมดเลยแบบง่ายๆนะคะ สำหรับวิธีลดราดผักในกระถางนะคะ เวลาลดเพื่อนๆอย่าเอาผักตัวนี้ที่ไม่ได้ฉีดพ่นทางใบนะคะ เราลดราดลงดิน อย่าลดราดให้โดนใบนะคะ ลดลงดินแค่นี้พอค่ะ เนี่ยค่ะ ที่สำคัญเลยก่อนที่จะลดราดลงไปเพื่อนๆจะต้องลดด้วยน้ำเปล่าให้ชุ่มก่อนนะคะแล้วค่อยลดด้วยน้ำหมักชีวภาพค่ะทำแบบนี้นะคะ ผักของเราจะได้รับสารอาหารแล้วก็โตไวมากนะคะ นี่คือ เคล็ดลับในการปลูกผักในกระถางของแนนนะคะ ว่าปลูกยังไงผักแนนถึงได้สวยแล้วก็แข็งแรงค่ะ รดแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็อย่าลดให้น้ำล้นกระถางนะคะ เวลาใส่ดินในกระถางก็ควรจะ อ่าอย่าให้ดินเสมอปากของกระถางนะคะ จะทำให้เวลาเราลด อ่าผักหรือว่าใช้ปุ๋ยคอกหรือว่า บำรุงดินนะคะ สารอาหารจะล้นออกมาทำให้ผักของเราแทนที่จะได้รับสารอาหารทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอาจจะได้รับแค่บางส่วนนะคะ เสียดายนะคะ ให้เพื่อนๆเหลือช่องว่างไว้สำหรับการลดผักแล้วก็การใส่ปุ๋ยด้วยค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่คือเคล็ดลับการปลูกผักในกระถางให้สวยแล้วก็เขียวแบบนี้นะคะลดราดเลย แบบนี้ค่ะ ทีละต้นนะคะ เหมือนเราเติมอาหารให้เขานะคะ ตอนแรกก็ถ้าช่วงไหนฝนตกก็ ใช้สายยางนะคะ ฉีดพ่นเลยนะคะ อย่าให้ใบติดที่ต้นของผักของเรานะคะ เขาจะทำให้เกิดเชื้อราค่ะ ดินในดินมีจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ ดังนั้นอย่าให้น้ำของฝนกระชอกขึ้นมาแล้วเจอแบบนี้นะคะ ใบไหนที่เป็นใบล่างนะคะ ที่เขาเหลืองแบบนี้แล้วอย่าปล่อยให้เขาติดต้นนะคะ ต้องเด็ดออกค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวชักนำเอาเชื้อโรคเข้าสู่ต้นนะคะ เอาออกเลยนะคะ เก็บหาถุงพลาสติกมาเก็บเลยค่ะ ไม่ต้องทิ้งไว้ในสวนนะคะ นี่แนนเจอแล้วนะคะ เนี่ยแนนฉีดหนอนไปเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้มีหนอนขนาด เล็กเต็มไปหมดเลยนะคะ ใครที่เจอสภาพนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือหนอนนะคะ หนอนตัวเล็กแนนฉีดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนต้องเก็บออกให้หมดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะระบาด อ่า แพร่ระบาดในสวนนะคะ วันนี้มาตามล่าตัวหนอนนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีหนอนสีเขียวๆตัวเล็กๆนะคะ เต็มไปหมดเลยก็เด็ดออกเลยค่ะ แล้วก็แนนเก็บใส่ถังแบบนี้นะคะ เก็บใส่ถังเลยเดี๋ยวเขาจะหล่นในแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเล็กนี่ ต้องรีบจัดการนะคะ ช่วงฝนตกเนี่ยหนอนผีเสื้อเยอะมากเลย โหยนี่ กินเยอะเลยค่ะ ใบเสียหมดเลยนะคะ นี่ถ้ามาเจอช้าก็จะเละไปหมดเลยค่ะ เก็บออกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเขาแตกยอดขึ้นใหม่ค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ลดลงไปเลยนะคะ แค่นี้พอนะคะ แต่ละต้น แล้วก็เก็บเอาใบไหนที่เสียออกไปเลยค่ะ เด็ดออกเลย อย่าให้มีใบเสียในต้นของเขานะคะ ใบล่างอะค่ะ ที่เขาเสื่อมสภาพแล้ว แล้วก็เวลาโดนฝนนะคะ มีดินติดอยู่ที่ใบแบบนี้ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ก็เด็ดออกได้เลยค่ะ ตัวไหนที่ไม่สวยแล้วนะคะ เด็ดออกไปเลย ถ้าจะให้ดีนะคะ แนนแนะนำว่าควรจะวางต้นไม้ไว้บนชั้นนะคะ หาชั้นที่ไม่สูงมากค่ะวางนะคะ ก็จะ รอดพ้นจาก พวกเวลาที่ฝนตกแล้วก็จะมีใบติดออกมาแบบนี้นะคะ นี้สำหรับ ต้นของเคลใบหยิกเขาจะต้นเตี้ยนะคะ ดังนั้นเวลาที่ฝนตกมันจะมีดินขึ้นมาติดที่ใบของเขานะคะ แล้วใบเขาหยักด้วยนะคะ ก็จะห่อดินไว้ทำให้ติดเชื้อราแล้วก็ใบไม่สวยนะคะ ถ้าอยากให้สวยๆก็ต้องวางบนชั้นค่ะ อันนี้แนนวางบนพาเลทนะคะ ไม่ให้เขาโดนดินนะคะ แต่เขาก็มีดินที่ อยู่ในกระถางซึ่งเกิดจากฝนตกเขาก็ กระเด็นขึ้นมาโดนใบนะคะ บ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำ ลดนะคะ สายยางฉีดออกนะคะ ไม่ให้ดินติดที่ใบค่ะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อยากให้เขาสวยๆนะคะ เราก็ เทลงไปเลยนะคะ สำหรับเคลนะคะ เมื่อเขาต้นโตแล้วนะ โอ้ย เนี่ยค่ะ เมื่อเขาต้นโตแล้วเขาก็จะเริ่มมีแขนงออกมาแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเลยถ้าเราเด็ดยอดของเขาเขาก็จะแตกออกมาสวยๆนะคะ อันนี้เป็นไดโนเคลนะคะ เด็ดใบบางส่วนออกได้เลย ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่เสียแล้วนะคะ นี่นี่ไดโนเคล ลดลงไปเลย นี่ วันนี้นะคะ แนนก็มาดูแลผักของแนนนะคะ เคลอยากให้สวยๆหน้าฝนเนาะค่อนข้างที่จะปลูกผักยากต้องคอยดูแลนะคะ ถ้าใครอยากปลูกผัก ให้ได้ผลนะคะ ก็ต้องใส่ใจหน่อยนะคะ ถ้าช่วงหน้าฝนแต่ถ้าหน้าหนาวนี่ผักสวยนะคะ หน้าหนาวจะปลูกผักได้ง่ายกว่านะคะ วันนี้มีแดดนะคะ ต้นสแกเลตเคลของแนนก็ติดสีม่วงเยอะนะคะ เมื่อวานยังเขียวอยู่เลยนะคะ วันนี้เริ่มม่วงแล้วนะ แต่ละวันไม่เท่ากันเลย นี่เป็นสแกเลตต้นโตนะคะ แนนปลูกในกระถางสิบนิ้วค่ะ นี่ม่วงๆเลย ก็ได้การบำรุงจาก น้ำหมักชีวภาพนะคะ เดี๋ยวแนนต้องทำอีกเยอะเลยค่ะ กว่าจะเสร็จนะคะสำหรับวันนี้แนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของแนนนะคะ เคล็ดลับการปลูกผักในกระถางให้ได้ผลนะคะ แล้วก็การดูแล ป้องกันแมลงเพลี้ยนะคะ แล้วก็หนอนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ